สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะ เราจะมาตรวจสอบพลังงาน เขาแอบเอาดวงของคุณไปปรึกษาหมอดูอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นคู่ใหม่แล้วเนาะนะ คนเก่าที่เอาดวงไปปรึกษาว่าไงนะคะ ส่งเสียงหน่อย ส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์มาดูซิว่าเขาและคุณความสัมพันธ์เป็นยังไง ลัคนาราศีที่โดดเด่นนะคะ Pisces ราศีมีนธาตุน้ำ เนปจูนธาตุดินพฤษภกรรมกร ไฟธาตุไฟเมษธนู วีนัสราศีพฤษภราศีตุล เจมินายราศีมิถุนธาตุลมนะเทรัสราศีพฤษภธาตุดิน แอร์ธาตุลมมิถุนตุกุม เมอร์คิวรีคนที่เกิดในวันพุธธาตุน้ำตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี สามสิบสอง สอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า สิบห้า แล้วก็สิบหกนะคะ มาดูความสัมพันธ์เมื่อครั้งเก่าในอดีตหน่อยนะคะ ก่อนที่เขาจะเอาดวงของคุณไปปรึกษาหมอดูเกิดอะไรขึ้น เหตุการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ เกิดอะไรขึ้น มาเท้าความเนื้อเรื่องกันหน่อยนะคะ คลิปทำใหม่ทุกวันนะคะ อาจจะมีการนำคลิปของอีก channel หนึ่งมาเปิดให้ด้วยนะคะ ใครติดตามทั้งสอง channel ไม่ว่ากันเนาะ ส่งผ่านพลังงานนะคะ เข้ามาคอมเมนต์น่ารักน่ารักไว้ใต้คลิป ถ้าความเนื้อเรื่องนะ อดีตความสัมพันธ์เก่าระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไง ห้าดาบ ถึงขนาดต้องการเอาชนะกันเลยเหรอ ถึงขนาดต้องแสดงออกถึง ลักษณะของความที่แบบ คือฉันต้องชนะเธอให้ได้ ฉันต้องได้ครอบครองเธออารมณ์นี้นะคะ แต่พอเหมือนกับว่าไม่ได้ดั่งใจ ก็มีเหตุให้ใครคนใดคนหนึ่ง เริ่มที่จะเหมือนกับ อาจจะบอกกับตัวเองก็ได้นะว่าโอ๊ยฉันไม่เอาละ ฉันไม่สนใจละ ฉันไปทำสิ่งอื่นดีกว่า ฉันไปสนใจคนอื่นดีกว่า อารมณ์เนี้ยนะคะ มันเหมือนกับ มันมีใครบางคนที่ เหมือนพรหมลิขิต จัดสรรให้มาเจอเนื้อคู่ของตัวเองแล้วนะ แต่กลับมีความรู้สึกว่า ไม่ใช่ ไม่ชอบ ไม่อยากได้ ไม่สเปค เอ้ย อยู่ไกลเกินไป นะคะ บางคนก็เป็นคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดน บางคนก็อยู่ไกลกัน บางคนก็บอกว่า คุณน่ะไม่ใช่สเปคเขา หรือว่าเขาก็ไม่ใช่สเปคคุณ มันมีความรู้สึกที่แบบทั้งสองคนนะนะ ตั้งดาบใส่กันเลยนะคะ แต่ในใจลึกๆเนี่ยบอกว่า โอ๊ย ไม่ได้ไม่เอาดีกว่าเว้ยนะคะ ก็ ในใจลึกๆ ก็ยังทำใจไม่ได้นะ แม้จะตัดสินใจ ไปสนใจสิ่งอื่น ไปสนใจคนอื่นนะ ไปโฟกัสในสิ่งที่ คิดว่ามันอยู่ใกล้ตัวมันง่ายกว่า อะไรก็ได้ ไขว่คว้าเอาอะไรก็ได้อารมณ์เนี่ยนะ อยู่แบบนี้ก็ได้ อย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยทำให้ ความสัมพันธ์ทั้งๆที่คุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กัน เป็นพรหมลิขิตจัดสรรให้มาเจอกันนะคะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ บางคนท่านคุยกันผ่านแอปพลิเคชันหาคู่ บางคนท่านรู้จักกัน ผิวเผินนะ แต่ยังไม่เคยสานสัมพันธ์กัน แต่ก็ยังมีความรู้สึกแบบ เฮ้ย มันไกลเกินไป มันใช่นะ แต่มันไกลเกินไป มันเหนื่อย กับการที่จะต้องพยายามอะไรเงี้ยนะคะ มีการที่แบบตั้งดาบใส่กันด้วยนะ ต่างคนต่างส่อง ต่างคนต่างมอง เออ เธอไม่ทำอะไรฉัน ฉันก็ไม่ทำอะไรเธอ อารมณ์นี้นะคะ แต่ในใจลึกๆคือแบบแอบเสียดายอยู่เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เขา หรือว่าคุณก็ได้นะ สลับสับเปลี่ยนกันได้ เอาดวงของคุณไปปรึกษาหมอดูนะคะ ครั้งเก่าไม่รู้เรื่องราวเป็นยังไงแหละนะ แต่ครั้งใหม่เนี่ยคืออาจจะเป็นคู่ใหม่คนใหม่ก็ได้นะทุกคน ฟังขำๆสนุกๆนะ เหมือนฟังเล่านิทานนี่แหละนะ ก็อ่านตามหน้าไพ่ไม่เอาใจใคร ไม่ใช่เรื่องราวส่วนตัวของใคร เรามาดูซิว่า เรื่องราวที่เขาเอาดวงของคุณเนี่ย ไปปรึกษาหมอดู แล้วจะลงเอยกันยังไงนะคะ มาดูซิ The Strength เขาอะ ถามหมอดูนะว่าคุณเนี่ย เป็นคนแบบนี้อย่างที่เขาคิดหรือเปล่า เป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายหรือเปล่า เป็นคนจิตใจดีใช่ไหม เป็นคนที่แบบคือ เหมือนถ้าแบบเจอเขาตัวเป็นๆอะไรเงี้ยนะ จะไม่รังเกียจรังงอนเขาใช่ไหม คือเขามีความรู้สึกเหมือนห้าถ้วยเนี่ย อาจจะเป็นสถานการณ์เหตุการณ์ในอดีต ที่คุณกับเขาคุยกันแล้ว มันมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณ นะ พฤติกรรมของเขาเนี่ยแหละ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เขาไม่ชอบคุณอะไรเงี้ยนะคะ เหมือนอาจจะเป็นการที่แชทหนักขวา คุณส่งข้อความหาเขาเยอะกว่า แล้วเขาก็ไม่ค่อยตอบ ไม่ค่อยอ่าน มันคือพฤติกรรมในอดีตของเขาอะที่เขาทำร้ายจิตใจคุณ นะ แต่ก็ไม่ได้ที่จะเหมือนกับว่ารุนแรงมันอยู่ที่ความคิดความรู้สึก นะคะ เขาก็ถามว่า คุณคิดยังไงกับการที่เขาเนี่ย ส่งข้อความหาคุณน้อย หรือว่าตอบแชทคุณน้อย หรือว่าไม่ค่อยได้อ่านเลย คุณเสียใจอยู่หรือเปล่า คุณโกรธเกลียดเขาไหม คุณณตอนนี้เวลาเนี้ยคือ อารมณ์ความคิดความรู้สึกเป็นยังไง นะคะ ยังเศร้า ยังเสียใจกับพฤติกรรมของเขาไหม หรือว่าโกรธอะไรเขาหรือเปล่า อารมณ์เนี้ยคือถามประมาณเนี้ย เพราะว่าเขาเป็นฝ่ายที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ นะคะ รู้สึกเหมือนตัวของเขาเนี่ยเอาแต่ใจตัวเอง คิดว่าตัวเองสวยหล่อ นะ ก็เลยเหมือนกับหยิ่งๆนะคะ เหมือนพี่โตโย่หรือเปล่านะคะ ที่ดูหยิ่งๆนะ คิดว่าตัวเองหล่อ คิดว่าตัวเองสวย นะคะ แล้วก็เก๊กสวยเก๊กหล่อไปตอบแชทน้อย แชทหนักขวาไปซะงั้น คุณก็เลยรู้สึก ดิ่งดาวนะ เหนื่อยที่ต้องวิ่งตามเขา แต่ท้ายที่สุดแล้ว เมื่อเขานะคะ อาจจะมีการที่แบบเหมือนไปคุยกับคนอื่นแล้วรู้สึกเบื่อนะ ไปคุยกับใครก็รู้สึกว่าไม่ใช่ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย กลับจะกลับมาหาคุณดูสิ กลับคิดว่าคุณเป็นคนที่แบบ เอ้ย สเปค เฮ้ย น่าจะใช่กว่าคนอื่นไหม น่าจะมีโปรไฟล์ที่ดีกว่าคนอื่นไหม หรือว่าคือแบบยังเรียนรู้นิสัยใจคอของคุณไม่ลึกซึ้งเท่าไหร่ นะคะ ก็เลยอยากจะกลับมา ก็เลยอยากจะรู้ว่า ทัศนคติความคิดของคุณที่มีต่อพฤติกรรมของเขา ในอดีตอะนะคะ เหมือนพฤติกรรมของเขาเหมือนพี่โตโย่อะนะคะ ดูหยิ่งๆ ดู เอ่อ คิดว่าตัวเองสวยหล่ออย่างเงี้ย คุณมีความรู้สึกยังไง นี่คือสิ่งที่เขาอยากรู้นะคะ แล้วหมอดูบอกเขาว่าไง The Devil นะคะ หมอดูบอกเขาว่า โอ้ยเธอ ต่อให้โกรธเกลียดชังยังไงอะนะ หมอดูบอก เขาก็ยังมีความรู้สึกผูกพัน กับเธออยู่นะ หมอดูบอกเขาแบบนี้ บอกว่าคุณน่ะ ต่อให้เขาจะทำพฤติกรรมแย่ๆกับคุณยังไง คุณก็ยังรักก็ยังผูกพันนะ The Devil เนี่ยหลงไหลคลั่งไคล้ ในในความที่แบบเถื่อนดิบของเขาอยู่ดีนะคะ ยิ่งแบบเถื่อนดิบแบบพี่โตโย่นะ เออ สาวๆรุมกรี๊ดรุมถึงกันใหญ่ นะคะ ไม่เจอกับตัวไม่รู้นะว่าพฤติกรรมแบบเมินเฉย พฤติกรรมแบบนิ่งนะ พฤติกรรมไม่สนไม่แคร์นะคะ เห็นเราเป็นหมูเป็นหมาเป็นกาเป็นไก่ไปนะคะ ที่ไหนได้ตัวของคุณเนี่ย มีพลังงานของความที่แบบเป็น Queen of Pentacles นะคะ เป็นคนที่เพียบพร้อม นะสมบูรณ์แบบพร้อมที่จะเป็นภรรยาที่ดีสามีที่ดีให้กับเขา แต่นะคะเขากลับทำพฤติกรรมแย่ๆปฏิเสธคุณนะคะหมอดูบอกว่าโอ๊ย ต่อให้เธอจะเป็นนิสัยแบบพี่โตโย่เนี่ย เขาก็ยังรักแล้วก็คิดถึงเธออยู่ ในใจลึกๆอ่ะเออมันไม่มีใครที่แบบจะไปรู้หัวใจของเขาได้นอกจากตัวเขาเอง เขาอาจจะนิ่งเฉยใส่เธอนะนะคะหมอดูบอกกับเขาแบบนี้เออเขาอาจคุณอ่ะอาจจะนิ่งเฉยใส่เขานะคะแต่ในใจลึกๆของคุณคือแบบ ยังหลงไหลคลั่งไคล้อ่ะนะคะยังเป็น เอฟ ซี พี่โตโย่อยู่ดี <laughs> นะยิ่งเถื่อนยิ่งดิบนะยิ่งป่าเถื่อนยังไงคุณก็ยิ่งหลงรักยิ่งชอบ เขานะคะหมอดูแบบเยินยอสรรเสริญเขามากทำให้เขานะยิ่งรีบยกหางขึ้นมาใหญ่เลย นะคะในการที่แบบจะรีบดิ่ง มาโปรยเสน่ห์นะคะ มาทำให้คุณหลงรักนะคะรีบอยากจะพุ่งตัวเข้ามาแบบ take action เปลี่ยนแปลงตัวเองทำให้คุณนะคลั่งไคล้หลงไหลในตัวเขาเนี่ยมั่นใจในความมีเสน่ห์ของตัวเองว่าเขาสามารถที่จะทำให้คุณหลงรักหลงชอบได้นะดูสินะหลงตัวไปอีกนะเป็นคนคลั่งตัวเองอีกคลั่งความหล่อของตัวเองคลั่งความสวยของตัวเอง เนาะแล้วเขาถามหมอดูอีกว่าไง เขาบอกถามหมอดูบอกว่า ถ้าเขาเนี่ย จะมาขอโอกาส มาขอคืนดีกับคุณถ้าข้อความมาหาคุณเนี่ย โดยที่แบบเหมือนส่อง ส่องดูก่อนเหมือนดูลาดเลาก่อนนะนะ ว่าคุณเนี่ย คือตอนนี้ มีความสุขมากแค่ไหนทำอะไรอยู่ทำงานอยู่หรือเปล่าหรือว่าแบบ เฉยแล้วหรือว่าไม่อยากจะแต่งงานหรือว่าไม่อยากจะมีแฟนแล้วหรือเปล่า นะคะเออยังทำงานหนักอยู่ไหมเห็นเป็นคนที่แบบซีเรียส ทำงานหนักหรือว่าตั้งใจทำงานเออเห็นชีวิตการงานของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงแล้วคุณหยิ่งไหม คุณเป็นนิสัยยังไงคุณเปลี่ยนไปจากเดิมหรือเปล่าถ้าเขาเนี่ยนะเออใช้ความ friendly ความสนุกสนานเข้าไปจีบคุณเนี่ยคุณจะโอเคไหมอารมณ์นี้เลยหรือว่าต้องทำตัวแบบ เรียกว่าโรแมนติกนะอ่อนโยนอ่อนหวานไปหรือเปล่านะคะ เขาคืออยากจะรู้ว่าถ้าเขาจะ take action มาหาคุณเนี่ย ตอนนี้เวลาเนี้ยคุณจะชอบแบบลักษณะของผู้หญิงผู้ชายแบบไหนเออต้องทำพฤติกรรมยังไงแล้วหมอดูบอกกับเขาว่า จีบได้เลยเออคุณพร้อมอยู่แล้วคุณไม่มีใครอยู่แล้ว คุณเป็นคน เหมือนพร้อมอยู่แล้วอะพร้อมกับการแต่งงาน พร้อมกับการใช้ชีวิตคู่หรือว่าโสด โสดสนิทเลย โสดแบบไม่มีใครโสดเหมือนรอเนื้อคู่อะรอคนที่ใช่ รอคนที่อยู่ในใจอะจะส่งข้อความไปหาคุณเนี่ย คุณจะรับข้อความทันทีนะคะ หมอดูบอกว่าเธอต้องพยายามหน่อยนะ เพราะว่าอดีตอะเธอทำอะไรไว้ แบบก็ลอกก็ติดเขาไว้ดูเล่นๆหยอกๆอะเออ ตอนนี้เธอก็ต้องจริงจังสิ เธอต้องแสดงออกถึงความเด็ดขาด ความพยายามในการที่จะจีบนะ ก็ต้องเหมือนกับว่า เออ ถามเพื่อน ถามสังคม หรือว่าคนใกล้ตัวเนี่ย เออ ว่าคุณเนี่ย แอบมีใครอยู่หรือเปล่า ถ้าสืบดูแล้วว่าคุณโสด คุณไม่มีใคร ก็ลุยได้เลยไง แต่ลุยในรูปแบบของการที่จริงจังกับคุณนะ นะคะ หมอดูบอกเขาแบบนี้ ถ้าเธอคุยแบบไม่เปิดเผยไม่ชัดเจน หรือว่าแอบคบแอบคุย หรือว่ามีคนอื่นอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย จ้างให้เธอก็ไม่ได้หัวใจของผู้หญิงผู้ชายคนนี้ไป หมอดูแนะนำกับเขาแบบนี้นะคะ และเขาถามหมอดู ว่าไงอีก ว่าไง เดอะสตาร์ เขาถามหมอดูว่าคุณอะตอนเนี้ยเป็นคนสวย เป็นคนหล่อ เป็นคนมีชื่อเสียงในแวดวงสังคมมากเลย แล้วก็คิดว่าน่าจะมีคนเข้ามาจีบนะ เออ แล้วถ้าแบบมีคนมาจีบคุณเนี่ย หรือว่าอาจจะเป็นตัวเขาก็ได้นะ สมมุติว่าคุณเพียบพร้อมทุกอย่าง คุณกำลังประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงทุกอย่าง แล้วถ้ามีใครสักคนหนึ่งเข้าไปจีบคุณ เออ เป็นครอบครัวขอแต่งงานอะไรเงี้ย คือต้องทำตัวยังไง ต้องแสดงออกนะ พฤติกรรมคำพูดยังไงนะ ต้องเหมือนกับว่าทำยังไงให้คุณตกลงปรงใจอารมณ์นี้โดยที่ได้คุณมาครอบครอง ไม่ใช่แบบไปจีบแล้วก็เสียหน้านะคะ ก็ประมาณที่แบบว่าคือมันต้องจริงจังระดับไหน แล้วประมาณที่แบบเขาก็บอกกับหมอดูไปว่าเขาอะเคยทำพฤติกรรมเมินเฉยไม่น่ารักกับคุณไป คุณลืมเรื่องราวแบบนั้น คุณลืมความรู้สึกแย่ๆแบบนั้นไปแล้วหรือยังนะ มันเป็นพฤติกรรมอดีตของเขาที่ไม่น่ารักกับคุณอะนะคะ แล้วหมอดูบอกเขาว่าไง เขาถามถึงพฤติกรรมในอดีตนะคะ ที่เขาเคยทำกับคุณ หมอดูบอกว่า ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะนะ ว่าตัวคุณเนี่ยลืมแล้วหรือยัง แต่หน้าไพ่มันออกมาบอกว่า คุณก็ยังไม่ลืม คุณก็ยังไม่ลืมพฤติกรรมที่แย่ๆของเขานะคะ แล้วก็ยังมีความรู้สึกที่แบบก็เสียใจอะนะ ที่เหมือนกับว่าอุตส่าห์เปิดใจใช่ไหม เออ อุตส่าห์เปิดใจคบคุยหรือว่าแบบไม่ได้คิดจริงจังอะไรแค่เหมือนกับว่า คุยกันแบบสนุกสนาน คุยกันแบบเรียกว่า The Fool อะนะ ไม่ต้องมีสถานะอะไรเป็นเพื่อนก็ได้ เป็นอะไรก็ได้ แต่ถ้ามันแอบแฝงไปด้วยความรู้สึกแบบจริงจัง อยากจะแต่งงานหรือว่าใช้ชีวิตคู่ถ้ามันเป็นไปได้นะคะ เออ หมอดูก็บอกเขาว่าคุณรู้สึกแบบจริงจังนั่นแหละ แต่ แต่พอเหมือนกับว่าแสดงออกเหมือนไม่ได้สนใจคุณ นะคะ หรือว่าคุณแสดงออกเหมือนไม่ได้สนใจเขา แต่ในความรู้สึกในใจลึกๆคือก็อยากจะจริงจังนะ อยากจะมีความสัมพันธ์ที่แบบพัฒนาที่มันมากกว่าความเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักอะไรเงี้ยนะคะ มันแอบแฝงไปด้วยของความเสียใจอยู่นะ แล้วก็จากที่เคยไว้เนื้อเชื่อใจ จากที่เคยรู้สึกดีๆด้วย ณ ตอนนี้เวลานี้ก็รู้สึกแย่ รู้สึกไม่ได้คาดหวังแล้วนะคะ รู้สึกว่าเป็นอะไรก็ได้ เออ ถ้าได้คุยกันก็ ก็คือแบบเหมือนมันคลายปมในใจออกไปอารมณ์นี้นะคะ และเขา ได้รับ เขาคิดจะทำอะไรกับคุณนะคะ เขาถามหมอดู ถ้าหากเขาคิด ว่าสิ่งที่คุณต้องการ นะ มันน่าจะเป็นในเรื่องของ เอ่อ อนาคตข้างหน้าของคุณ ความใฝ่ฝัน ความต้องการของคุณเนี่ย เขาก็เลยถามหมอดูออกไปว่า แล้วสิ่งที่คุณคาดหวัง กับตัวเขาอ่ะ มีไหม คาดหวังอะไร ถ้าแบบจีบจริงจัง คาดหวังในเรื่องของสมบัติไหม ประมาณที่แบบจะมาหลอกให้รักหลอกให้ชอบ แล้วก็ให้เขาเปย์ไหมอะไรเงี้ย เขาถามนะคะ หมอดูบอกว่าเธอ เขาเก้าเหรียญขนาดนั้นนะเธอ เขาสมบูรณ์แบบขนาดนั้น เขาร่ำรวยมีอาชีพการงานที่มั่นคงขนาดนั้นน่ะ เขาจะมาหลอกเธอทำไม เธออะไปเจอคนอื่นๆที่มีนิสัยแบบ ใช้เสน่ห์ โปรยเสน่ห์ หวานเสน่ห์ หลอกเธอ ให้เธอเปย์เข้าของเงินทองหรือเปล่า หมอดูบอกแบบนี้ ไปเจอคนที่แบบ เธออยากได้เขาเป็นแฟนมากๆ แล้วเธอก็ไปเปย์ไปให้เขา แล้วเธอมาเปรียบเทียบ ผู้หญิงคนนี้ ผู้ชายคนนี้กับคนที่เธอไปเสียเปรียบเขาเนี่ย มันจะได้ยังไง เธอไม่ไว้ใจเขา หมอดูก็เลยต่อว่าเขาใหญ่เลยนะคะว่า เออ เขาอะเข้าใจคุณผิด กับการที่แบบคิดว่าคุณอะเป็นคนที่เข้ามาหลอก นะ มาทำให้เขารักเขาหลง แล้วก็จะมาให้เขาเปย์เงินเปย์ทองนะ แต่จริงๆแล้วคุณมีความบริสุทธิ์จริงใจให้กับเขา นะ มีความคาดหวังอยากจะแต่งงานหรือว่าใช้ชีวิตคู่กับเขา ถ้าหากมันสามารถจะพัฒนาไปได้นะคะ เขาก็เลยมีความรู้สึกแบบ จริงเหรอหมอดู จริงเหรอ เขาจริงจังกับผมขนาดนั้นเลยเหรอ เขาจริงจังกับหนูขนาดนั้นเลยเหรอคะ หนูไม่น่าเลยเนาะ ไม่น่าคิดกับเขาแบบนั้นเลย ไม่น่าทำแบบนั้นกับเขาเลย อารมณ์นี้นะคะ ก็เอาอารมณ์มาเสียดาย เสียดายคุณที่แบบเหมือน คิดว่าคุณจะเข้าไปหลอกเขา แต่จริงแล้วคุณก็ไม่ได้หลอกนะ คุณจริงจัง และ เขาคาดหวัง นะ ที่จะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้ เขาปรึกษาหมอดู เขาคาดหวังการที่เขาอะ ได้หลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานความเจ็บปวด ความรู้สึกผิด ความรู้สึกแย่ พฤติกรรมที่ไม่น่ารัก คำพูดที่ไม่น่ารัก ที่เขาเคยทำกับคุณ ที่ ที่เคยพูดกับคุณเมินเฉยกับคุณ แล้วอยากได้โอกาส ไปขอโทษคุณ ไปปรับความเข้าใจกับคุณ นะคะ แล้วก็ The Wheel of Fortune เนี่ยนะคะ แล้วก็ถามหมอดูว่า ใช่ไหม จริงหรือเปล่า ที่บอกว่าเขากับคุณเป็นเนื้อคู่กันจริงไหม เป็นพรหมลิขิตจัดสรรให้มาเจอกันจริงไหม หมอดูก็บอกว่าใช่ นั้นการที่เป็นพรหมลิขิตจัดสรรให้มาเจอกันน่ะ เออ เธอจะทำให้มันเป็นจริงก็ได้ หรือว่าเธอจะทำเล่นๆก็ได้นะ เออ ไม่ว่ากัน หมอดูแบบแบบนี้นะคะ ว่าถ้าเธอชอบ เธอสนใจ เธอจริงจัง เธออยากจะได้คนนี้มาเป็นคู่รักคนรัก และเธอก็เชื่อว่าเขาจะรักเธอหรือว่าดูแลเธอจริงๆ เธอก็ต้องแสดงออกถึงความชัดเจนออกไป ความจริงใจออกไป นี่คือสิ่งที่หมอดูให้คำปรึกษาเขา ก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องการกลับมาขอโอกาส ขอโทษคุณ เอ่อ แสดงออกถึงความรู้สึกนะคะ ชัดเจนจริงใจ แล้วก็ take action พูด หรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ยกลับมาคืนดีกันนะคะ เพราะว่าเขาสัมผัสรับรู้ได้ว่าคุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กันจริงๆเนาะ มันก็คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแหละ ที่คุณกับเขาจะได้มีโอกาสมาเจอกัน มันอาจจะน้อยมาก โดยเฉพาะ นะ ถ้าหากคุณกับเขาเป็นคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างชาติ หรือว่าเพื่อนเก่าสมัยเก่าในอดีตคนรักเก่า นะคะ ความสัมพันธ์เก่าแต่เป็นความรู้สึกเหมือนรักแรกหรือว่าผูกพันกัน นี่คือสิ่งที่เขาได้เอาไปปรึกษาหมอดูและได้รับคำตอบนั้น แต่เราก็ไม่รู้ว่าเนี่ยเขานั่งถือคาถาอยู่เนี่ย เขาจะ take action เมื่อไหร่ ฉะนั้นก็ต้องไปตรวจดวงชะตาส่วนตัวเองว่าเขาจะมา take action มาคุยกับคุณเมื่อไหร่ ฟังเพื่อเป็นแก้นำทางเป็นแนวทาง ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ